ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ
200 200
มาครับผม
หยิบเดียวเลย
วันนี้ก็
นั่นน่ะ
ผมอยู่ที่จังหวัดกันทรารม
อำเภอกันทรารม
กันทรารมนะครับ
กันทรลักษ์
นะฮะหันลิ้นไม่ค่อยดีครับ
กันทัก
นี่ฮะ มาเอารถครับคือเสียงมาสิ
มึงเขาทำดาวมึงดิ
นี่ฮะมาเอารถครับมาเอารถที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาดูรถคันเอารถคันนี้เลยครับผมช่องมาวินมาซื้อไว้แล้วนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ วันนี้เลยมาเอานะครับโอ้โหรถเยอะมากเลยครับผมไปมากับหัวหน้าสอนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมคันนี้ นี่ฮะคันนี้เลยครับ
ค่ะค่ะ
สี
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอ้ ทรงโอครับเขาว่าทรงโออะไรไม่รู้ครับเนี่ยเป็นตัวถังเหลี่ยมๆนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้นะ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าค่ะพี่จอยมือว่านี่หนักแฮงค่ะในเมืองค่ะเป็นอีหลีตัวน่ะฝนตกบ่ทั่วฟ้าสมกับเพิ่นมาเปรียบเทียบเนาะฝนตกบ่ทั่วฟ้า
เนี่ยเสียงวิทยุก็ อยู่ใกล้ๆเองนะครับไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะเนี่ย นี่ โอ้ เนี่ยตู้
คือหนึ่งอยู่จังซี่ล่ะ
เว้าๆนะครับ
บางเทื่อเนาะ จังไหนเนาะคืออันเอาขนมมาฝากก็ว่าฝากแต่เอื้อย
เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับตู้แบบนี้นะครับ
ก็บ่เอื้อฝากนำแน่ซั่นตัว เนาะ
ไม่รู้ว่าตู้อู่ไหนนะครับทำ
นี่แหละคือเอื้อยว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้าอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวรับสายต่อไปค่ะ
เพ้นลายเป็น ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเลิงศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่เจเสียงหวานทั้งสองท่าน
สีก็พ
ขอฟังเพลงสักเพลงฮะ
อได้ครับ แต่รถมันก็ต้องมาดูตัวจริงนะครับถ้าชอบนะครับ
ค่ะคุณอา
น่ารักครับเพื่อนรัก
บอกว่าออกไปเองต้องด้วยเนาะ
เนี่ย
จะสิคิด
ถังน้ำมันอยู่ข้างหลังครับไม่อยู่กลางครับ ตัวนี้ เนี่ย เสียงอะไรนะครับโอ้โหขออภัยด้วยครับไม่รู้เสียงอะไรเป็นทรงเสียงทรงเสียงอยู่ข้างถนนด้วย เนี่ย
ขอฟังเพลง คนเดียว
ไฟท้ายสวยๆเลยครับ
ดวงใจชื่อเพลง
คนเดียวในดวงใจค่ะ
มันสีมันก็พอได้ครับแต่ต้องมาดูตัวจริงนะครับ ช่วงล่างนิสสันครับ
โอ้ค่ะ
นี่ฮะ เครื่องกลางด้วยครับตัวนี้ เป็นเครื่อง EP 100นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขับกลับนะครับกับหัวหน้าสอนนะครับ
ฉันเล่าล่ะ
นะฮะคัสซีใหญ่ๆเลยครับ คัสซีนิสสันนะ
ค่ะอารมณ์ศิลปินเนาะค่ะเนาะคุณอาคะเพลงนี้มอบเป็นไทยเป็นพิเศษค่ะ
เบรกแห้งปะเนี่ย
ทุกเสียงทุกสายนะครับทุกจำเป็นแล้วก็คุณโอ
ค่ะ
โอ้โห
คุณบัววันคุณแม่วันจะไม่หลัง
น้ำครับหน้าน้ำ
แน่นอนแน่นอน
คุณแม่นวลคุณแม่นวล
น่าจะข้างหลังก็น่าจะเป็น น้ำนะครับเพราะว่าปกติ ถ้าส่วนมากลูกค้าเขาเจ้าของรถเขาจะใส่แห้งหน้าหลังน้ำนะครับแต่อันนี้
สุขภาพไม่ค่อยดี
หน้ามันเป็นน้ำแล้วน่าจะเป็น
ค่ะก็ฝากเพลงเป็นกำลังใจเนาะค่ะ
โอ้ข้างหน้าเริ่มแตกแล้วครับ
ค่ะ
สเตนเลสนะครับตู้เป็นตัวถังเป็นตัวสเตนเลสนะครับนี่ครับ
ค่ะรูปรอค่ะรูปรอรูปรอหอบไห้ของคุณแม่เนาะ
เห็นอยู่นะครับ
มีแห้งมีแห้งฟังเพลง
เริ่มแตกแล้วครับ
ทีนั้นก็ไม่ตกเหมือนกันเม็ดหนึ่งก็ไม่มีนะ
ไปทรงเหลี่ยมๆนะครับ
สีเราเนี่ยไม่เคยขาดน้ำเด้
ก็ใช่ใช่ไม่เคยขาดน้ำเลยปีนี้ทำไม
เนี่ย
แค่นี้นะครับท่าน
ข้างบน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส
เพ้นเป็นรอ 9ครับ
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมฮะตรงนี้
น้ำตกเป็นนิ่งมาค่ะน้องอยู่
เป็นรอ 9ด้วย
ก็ดีใจอุตส่าห์ดีใจว่าพี่น้องของเราจะได้น้ำได้ทาแต่ใส่ปุ๋ยเนาะแค่นั้นก็ตกว่าฉันตกแต่ในเมืองห้วยแบบนี้สมกับพ่อคุณว่า
นะฮะ พรบปี64 ทำไมเป็นสีแดงนะ
ซื้อเสื้อ ผูกก้อนเมฆได้ตัวว่าฉันเนาะเอาสายต่อไปค่ะน้องยก
หรือว่ามันยังไม่จางวะเนี่ย <laughs> นะฮะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มันจางวะเนี่ย โอ้ไฟเลี้ยวติดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
น่าจะเปิดปอกแป๊กไว้ป่ะเนี่ย
ค่ะชัดเจนค่ะ
เนี่ย
โอ้ตกอีกแล้วเป็นจังไดที่
เริงศักดิ์ครับ รถเสียต๋องนะครับ
ค่ะ ตกแต่อยู่ในเมืองค่ะฉันจังไดอยู่เป็นค่ะ
นะฮะประตูลมไฟฟ้าด้วยประตูลมด้วยครับตอนนี้
บ่ทั่วบ่ทั่วค่ะอยู่แต่ในเมืองล่ะค่ะ จ้า
ภายในครับ ยังไม่ได้ดูเครื่องเลย EP 100ครับเครื่อง
บ่ เป็นยอมยอมหามหามเอาเนาะค่ะเนาะฝนตกทั่วฟ้านี่ค่ะ
อ๋อขัดซี หมายเลขอยู่หน้าครับ
ขออภัยหลายๆค่ะ
ต่อ10 ล้อได้การเลยเนี่ยนี่คัดซีนี้
ค่ะฝนตกเป็นยอมๆค่ะ
โอ้ ลักไหล
อ้าวค่ะนั่นล่ะค่ะ ค่ะ ยายใส่ค่ะ เออสาวหน้าสังแฟนอ๋อค่ะ
EP 100ครับ อินเตอร์มาอยู่ ข้างเครื่องครับ
ค่ะ
เครื่องดีนะครับ
ค่ะ นั่นก็บ่เขาดูเนาะมันโดนเท่านึงนั่นแหละ
โอ้ อีหยังดอกเว้ย
ผู้สาวกระโปรงเหียนนี่เข้ามาเด้ อย่าสิรูปแต่ชื่อดีเจกับพ่อ
เสียงอยู่ไสเนี่ย
จ้า ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาไม้มาต่อยลงเลยไปยังนี่แม่เสียงมานี่มา
ในสวนนะคะโดนๆเพิ่นไทยมาทีนึงก็อารมณ์ดีค่ะ
นี่
ดีใจกับทุกผู้ทุกคนค่ะอย่างหน่อยเนาะ
โอ้
ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดมันหนักแฮง
คุยกันบูรู้เรื่องแล้วครับอย่างเสีย มาดูภายในครับ
ก็อย่าเครียดอย่าเครียดกันค่ะมาผ่อนคลายกับรายการอีสานบ้านเฮาค่ะคุณฟังค่ะเอาสายอีกก็สายหนึ่งค่ะน้องยกไปฟังเพลงกันค่ะ
โอ้โห ภายในโดนรื้อเครื่องเสียงออกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ฮะเครื่องเสียงไปหมดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีดังรัก เกือบเปิดเพลง แล้วจะบ่ได้เข้าสายหรือว่าแล้วก็บ่ได้เข้าเลยแล้วเขาบ่ทัน
มื้อนี้เอาไปแล้วบ่อ้าย
ฮะ
มื้อนี้เอาไปแล้วบ่ครับ
ค่ะ
แม่นครับมาครับเอาเลย
สิเว้าให้ฟัง ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เอาว่าท่านตัว ค่ะเขามาแล้วเพิ่นมานอนเล่น
ไฟเลี้ยว
นั่น ค่ะ ว่าโอ๊ะ
ไฟเลี้ยวตัวไหนนี่
เขาเดี๋ยวเพิ่นเว้ากันเด้อ
ฮะ
ให้เพิ่นเว้าก่อนนะคะ
ไฟเลี้ยวมันก็ติดตลอด
ค่ะ กดเบอร์ไว้อยู่แต่บ่ทันได้โทร
บอกแป๊กบ่
บ่ฮู้ว่าเผลอหลับไปก่อน
ไฟเลี้ยวมันติดไหม
โอ้แสดงว่าเด็ก
ไปเลี้ยวติดอยู่ครับ
ฝนดูเสียงของโยนี่กองคนนอนได้เด้นี่ เนาะ
โอ้สภาพ
จ้า
มาครับใครจะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟหรือว่าจะทำตู้นะครับนี่ฮะดูเบาะ
เพลงเบิดแล้วเนาะเหลือเพลง
มีทั้ง VIP มีทั้ง ผสมผสานครับ
เขาเพิ่นว่า
เดิมๆมันจะเป็นเบาะ32ครับ
ค่ะโทษดีเจเหรอคะ
เนี่ยข้างบนก็กว้างๆเลย
ดีเจคือบ่เข้าเปิดเพลงเดียวแล้ว
นะ ตู้พวกนี้มันจะเป็น2พักนะครับนี่ฮะ
ค่ะ
พื้นมันจะยกขึ้นมานะครับตรง ที่นั่งนะครับ
กดโทษบ่ได้เอา
โอ้โดนรื้อหมดแล้วครับ
คือรับยากจังหวะ เอาเพลงเด้อค่ะเพลงของคะพี่ดา
นะฮะแต่เราตก ลงกันก่อน
จ้า
จ่ายตังค์นะครับว่าเขาขอรื้อนะฮะ
ถามนอนนะคะจะไม่ได้ฟังเพลงนะคะเดี๋ยวเผลอหลับค่ะ กระโปรงเล่นเป็นหลับใจ
โอ้ดีดีค่ะรับง่ายอุ้ยรับ
ไม่เป็นตนา
ข้างหลัง
ง่ายดีแห้งค่ะ
โซฟาครับเนี่ย
เอาเพลง
จะตกหมดเลย
สิ้นปี
โซฟาก็โดนรื้อ
พี่เปลี่ยนใจ สิ้นปีพี่เปลี่ยนใจค่ะ
บันได
เอาพี่เปลี่ยนกับพ่อ
โอ้
บอกค่ะนี่คือเหมือนเดิมค่ะ
ตัดครับ ถ้าไม่มีใครซื้อนะฮะ
จ้ะแฟนเพลงก็อย่าเปลี่ยนใจเด้อ
เนี่ยไป เนี่ยแต่ตู้กว้างดีนะครับตู้
บอกให้กันเลย
เข้ามาแล้วมันเป็น
เปลี่ยนใจก็บ่ฮู้ว่าสิไป
โล่งๆยังไงนะฮะตู้
จ้ะ
นะฮะใครจะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะครับเป็น
แม่เสียงก็คือสิลืมสาวดอก
เพนรายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์
บ่เห็นเลย
ตู้ลม
เราสิลงหลงแม่นะบางทีเห็นว่าคนละสมมติผู้ใดเนี่ยนะคนละขึ้นบ่ออก
มันคุณ
จะขอเพลงก็ยังเพิ่งคือสั่งได้
เห็นสาวดอกบักจ้าหากเลยไปทางคุณแม่ตีรัด
จ้า
ไฟเลี้ยวมันติดตลอดเหรอพี่
คุณแม่นวล แล้วก็ป้อมไปทุกเตียงทุกสายเนาะ
ค่ะ
ไอ้นุ่งเจิงในลำเนเด้อ
โอ้โห
แล้วก็สาวถึงในลำเด้อ
จ้า
มาดูครับว่าจะขับกลับไหม
ทุกเตียงทุกสายนั่นแหละ
ถึงไหมนี่
ก็ สายเด็กก็จะไปเป็นหลายก็จะเวลาอยู่ในต้อง
นะ ฮะ
ไม่เคยเลย หลายคน
เติมน้ำเติมนองไหมพี่
เด้อ
ขอบคุณค่ะ
แต่เครื่องแห้งดีเลยนะครับเครื่อง
พี่ดารา
EP 100
ค่ะสวัสดีค่ะ
แห้งดีมากเลย
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วค่ะพี่จอยเสียง
นะฮะ
สามผลงานเพลงจากการแนะนำของแฟนรายการค่ะคุณผู้ฟังคะ
ฮะ
เปลี่ยนโห
ลองสตาร์ทดูครับ โอ้ เสียงขึ้น นิ่มดีเลยวะ โอ้โห เสียงขึ้นนิ่มเหรอวะ เครื่องไหม อยากเขาเร่งดูพี่เสียงขึ้นนิ่มเนี่ย โอ้ เสียงไหม ให้การนะวะ ครับ <laughs> เนี่ยรถเยอะแยะเลย โอ้เครื่องสุดยอดเลย นะใครจะไปปั้นครับ นะ เสียงบับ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  เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขับกลับถึงไหม นะฮะ สตาร์ทอุ่นเครื่องปั๊มลมไว้ครับ มาถอยมา ถอยมาถอยมา เนี่ยเดี๋ยวปล่อยหัวหน้าสอนกลับก่อนครับ โยกได้โยกเลย เข้าถือเกียร์ป่ะเลยเนี่ย <laughs> โอ้ มาเดี๋ยวปล่อยหัวหน้าสอนไปก่อนครับเดี๋ยว เรา ตามหลังไป ออกมาได้ประมาณ10 โล 20 โลแล้วครับผม เชื่อไหมครับคลิปนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> โอ้เสียงอะไรไม่รู้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมเสียงซาวซาวเซลเซลอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย เนี่ยฮะ มาครับผมเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันครับคลิปนี้นะฮะ ว่าใครสนใจก็นี่ฮะวิ่งก็ยืนทรงดีอยู่นะครับ นะฮะไม่แน่อาจจะถ่ายเป็นคลิปที่2ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ตอนวิ่งนะครับหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขออภัยด้วยครับคลิปนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไร เสียงรบกวนมากเลยครับเสียงวิทยุนะครับไม่รู้ว่าจะติดเหลืองไหม ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ